สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ซึ่งมีคนบอกมาว่ามันไม่ชอบเล่น Roblox แล้ว โอเควันนี้เราก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมทุกคนอยากให้เราเล่น Roblox เนาะ เกลียดเลยเหรอ โอเคมา งั้นเดี๋ยว มาสร้างบ้านสักหน่อยนะทุกคน เพื่อความสนุกนะฮะ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แหละ แต่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ชอบอยู่นะ โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าไป หลังนี้เลยก็แล้วกันนะทุกคน สวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลย นี่ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ใช่สุดท้ายของทุกวันนะคะ สุดท้าย ของวันนี้นะทุกคน เพราะเหนื่อยแล้ว ใช่เหนื่อยแล้วค่ะ โอเคมา เดี๋ยวเราก็จะ มาลองเป็นแม่บ้านกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันเลย โอเค เดี๋ยวแต่งตัวเสร็จเดี๋ยวเราบอกนะคะ เราก็แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็เอารถออกมาเลยก็แล้วกัน เอารถแบบเว้นๆหน่อยก็แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวขับรถไม่เร็วนะ ไป เดี๋ยวก่อนนะ ใครเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยทุกคน เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะทุกคนว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน ตอนนี้เราก็คืองงมากเลยนะคะ อ๋อ คนนี้นี่เอง วันนี้เราก็จะมาเป็นแม่บ้านกันนะคะ ตอนนี้เราก็ทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี้เราก็ทำงานนะคะ เฮ้ยทุกคนเขาแจกเงินเรานะคะ ขอบคุณนะคะ ใครเนี่ย ขับรถไปเลยทุกคน ขับขับขับอุ้ยไม่ใช่ขับรถโอ เค ถูให้ทั่วเลยนะทุกคนถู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  เป็นแม่บ้านแอบหนีเที่ยวกันดีกว่านะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปรดน้ำต้นไม้ให้เขากันดีกว่า โอ้อากาศดีจังเลยทุกคน มันนั่งจิบกาแฟอะไรกินได้นะ อร่อยปะ พักเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วก็ ไปทำต่อเนาะ โอเค ทำต่อเลยนะทุกคน เราต้องไปถูในห้องน้ำด้วย โอเคถูถูถู ถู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  ถูไปเลยทุกคนถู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  ถูไปให้มันหลุดโลกถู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  ถูถูอุ้ย ถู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  ถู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  ถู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 ไป ทุกคนอุ้ย เมื่อกี้เราจะพูดเลยว่ามาแอบปล้นบ้านเจ้านายกัน <laughs> ดีนะเขาไม่ได้เป็นเพื่อนเราอ่ะ ถ้าเขาเป็นเพื่อนเราอ่ะแล้วเราไปปล้นบ้านเขาใช่ไหม พอเราไปปล้นเสร็จแล้วเขาออกจากแมปเขาคงด่าเราตายเลยทุกคน โอเค นี่นะคะถูไปเลย ถูพื้นหญ้าด้วยนะ ถู ไปเลยถูรอบๆถู ไปเรื่อยๆเลย ถูถูถู ถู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 ไปเลย โอเคทุกคนทางสะดวกยังเนี่ย ทางสะดวกไหมอุ้ยไม่ทางสะดวกเลย เอ๊ะจะอยู่อะไรตรงนี้ ห่วงตู้เซฟมากหรือไงฮะ ฮะเจ้านายฉัน ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเจ้านายหลับแล้ว นี่เธอ ดูปี บนบ้านเจ้านายกันดีปะ เอ๊ะทุกคนเราเจอคนไทยด้วย เดี๋ยวเราขอเขียนชื่อแป๊บ โอเค เนื่องจากไม่มี ใครมา มาให้เราเลี้ยงบ้างนะ ให้เราแบบมาใช้อะไรแบบนี้ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นคนรวยกันดีกว่าค่ะ โอเค ไปเลย เสร็จแล้วนะทุกคน โอเคปะ ไปกันเลย ปิดบ้านด้วย แค่ป้า ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนของในเกม ของประวัติของเราต้องเป็นแบบ เงิน ทองหลายหลากหลาย ก็มีกัน โอ้ยขอบคุณค่ะ ก็มีแค่แกคนเดียวจะไม่รักได้ไง แย่ไป สัญญาจะประคับประคอง โอเคทุกคนถ้างั้นมาขี่รถสปอร์ตกันดีกว่า นะคะ เนื่องจากไม่มีใครขับให้ เพื่อนต้องลากเพื่อนมาช่วยขับเล่นแล้ว โอ้ หนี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 เรา ต้องทำงานสตาร์บัคโอ้ เฮ้ยมีสนามเด็กเล่นด้วย เอ้ยทำไมมันติดอะไรอะติดอะไรอะทุกคน ไป เยอะโอ้ยติดอะไรอะ มีน้ำด้วยโอ้โห ก็คือแบบ สบายใจ เหลือเกิน อุ๊ยรถบัส ฝนตก เฮ้ย แบกกระเป๋ากลับบ้านกันดีกว่าทุกคน ฝนตกฝนตก ถ้างั้นเดี๋ยวไปหาร่มก่อนกัน ไป ขับรถเลยนะทุกคน มีรถหลุดล้อหลุด เราแควกล้อออกไปทำไมอะ สามารถทำอะไรได้อย่าง กับรถเราได้นะทุกคน ถ้าทุกคนเติมพรีเมียมนะคะ โอ้ย <sighs> ไป ทุกคนเราอยากเปลี่ยนบ้านจุงอ่ะ อุ้ยเปลี่ยนได้เหรอทุกคน เปลี่ยนได้เหรอ ได้สิเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยน โอเค นี่ไงบ้านหลังเดิมนี่แหละทุกคน นี่ ก็ต้อง โอ้ย เราจะเข้าไป ได้อย่างไร กันนะ เมื่อเข้ามาเสร็จแล้วก็ ล็อกประตูเหมือนเดิมนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าทุกคน เราไม่ได้ขโมยเงินนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวไปเก็บกันดีกว่า เก็บของ อุ้ย จะไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านนะคะ โอเค เรื่องของซีพิโต้เนี่ยเราอัด Roblox อยู่อย่าไปยุ่งกับซีพิโต้นะคะ <sighs> ถ้างั้นเดี๋ยวมาปล้นบ้านตัวเองหยอกหยอกหยอก เอาเงินเข้าไปในตู้เซฟได้ไหม เข้าไปไม่ได้ เข้าไปสิ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวโปรยเงินใส่ ตู้เซฟก่อน ก็มันก็จะเปิดให้เรานะทุกคน ไป ไป เข้าไป เข้าไปเลย เอาเงินใส่เข้าไป โอเค เอาเงินใส่เข้าไปเสร็จแล้วนะ อยู่3กองเหมือนเดิมใช่ เอาหยิบมาสัก3แบงค์ โอเค โอ้ย ตอนนี้ก็ฝนตกพรมพรามพรมพรามนะทุกคน ขอเป็นลมขอนอนแป๊บหนึ่งนะคะ นอนแป๊บนะคะทุกคนง่วง ดูโทรศัพท์ระหว่างรอฝนตกนะทุกคน ไม่ไหวแล้วง่วง เฮ้ยในชีวิตจริงก็ง่วง มาแอบดูกันว่า เขาทำอะไรกันอยู่นะคะ มาดูกันเลยทุกคน โอ้โห มาอีกแล้วทุกคนไม่ไหว โอเคมาดูกัน อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย โอ้ sister เฮีย อ่านไม่ออก โอเค ภาษาของคนต่างดาวปะทุกคน ป่า ฝนหยุดตกอย่างทุกคนเอ้ยฝนหยุดตกสักทีนะทุกคน โอ้ งั้นเดี๋ยวไปออกนอกบ้านกันดีกว่า ชึบ ลงไปเลยลง ลงให้มันหลุดโลกป่ะ มีสระว่ายน้ำด้วย โอเค ขึ้นรถไปเลยนะ แล้วก็เอา ออกไป หลังจากที่ฝนก็หยุดตกเราก็ไปแว้นสักงีบเดียว ถ้าเราเล่นกับในคอมมันก็จะถนัดกว่านะ มัน ไปเติมน้ำมันดีกว่าทุกคน ตอนค่ำคืนเนี่ยนะ ใช่ โอ้โห ทุกคน สายยืดมาก โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวมันรอ เฮ้ย มีคนมาเติมน้ำมันด้วย ไปดูน้ำมันรถเขากันดีกว่าค่ะ ไปดูกัน แอบดู โอ้โห น่าจะ ซิ่งแล้วนะ น่าจะซิ่งแล้วนะทุกคน ภาษา โอ้ยล็อกรถ โอเค ไปเลยฟรี ไม่เห็นจะแรงขึ้นเลยทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวไปปล้นธนาคารสักงีบดีกว่า งีบจริง คนรวยไม่จริงทุกคน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเปิดไฟก่อน โอเคก็ เอาบัตรมา นี่มา เดี๋ยวขอบัตรเก็บก่อน โอเค ได้เงินมาแล้ว กลับสิครับจะรออะไร ไปเลยทุกคน ซึ่งตอนนี้มันไม่เห็นทางเลยนะ ไป ชิบหาย เปิดไม่ได้ อุ้ยได้แล้วได้แล้ว โอเค ไป เมื่อกี้ขออภัยใน คำหยาบนิดนึงนะ โอเค แล้วก็ปล้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยว เรามาแวะอะไรกินสักหน่อยเนาะ เพราะหิวนะคะ ต้องใช้บัตรหรืออะไร โอเคถ้างั้นเดี๋ยวใช้บัตรจ่ายเงิน ได้แล้วเปล่า อร่อย อร่อยมากเลยทุกคน แต่ลืมแกะ ของแกะกล่องปะ โอเคปะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปช็อปของกันดีกว่า ได้เงินมาเยอะแล้ว แล้วไปขี่สเก็ตบอร์ดทำไม ทุกคนว่าแต่รถเราหายไปไหนอะ เอาว่าแต่รถเราหายไปไหนอะ อยู่ไหนเนี่ย ทุกคนจำได้ปะ เอาจะคงจำไม่ได้กัน ถ้างั้นเดี๋ยวมาเอารถใหม่กัน ดีกว่า ถ้าใครจำได้ก็บอกด้วยนะทุกคน ว้าย โอ๊ย อ้าวออกไม่ได้ โอ้ ขอรถออกก่อนแป๊บเดี๋ยว โอเคมาแล้วมาแล้วรถมาแล้ว เอารถมาแล้วรถมาแล้ว ขึ้นไม่ได้โอเค ถ้างั้นเปลี่ยนสีรถเป็นสีฟ้าเลยก็แล้ว นี่ชอบสีฟ้านี้โอเคป่ะ แล้วก็มาอยู่บ้านใครบางคน วายเขาไม่ได้วาย ขอโทษนะทุกคน เฮ้ยทำไมเราเขาไม่อยากเจอไปเลยสบายสบายเลยอะ พูดภาษาไม่รู้เรื่องเลยเราใช่ คนเราแอบปล้นบะ เออดีดีดีเตรียมระเบิดแป๊บ โอเคนะทุกคน ต้องเหลือที่ไว้ด้วยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ อ้าว ออกจากแม่ไปแล้วจ้าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว คนนี้ก็ออกไปด้วยโอเคเข้าใจ นี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บายบุยเดี๋ยวขอขึ้นฟักทองหน่อยอยากขึ้นน่ะโอ๊ย ติดบั๊กโอเคมาแล้วมาแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวเอาบันไดขึ้นไปก่อน ทุกคนบ้านมันสวยมากเลยอะอัปเดตใหม่อะ เฮ้ยสวยจริงนะเนี่ย โอเคอยากขึ้นไปบนหลังคา ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะทุกคน บุยบุยเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งไปบุยกันนะคะ อ้าว บายบายจ้า บุยบุย อุ้ยทุกคนเราวับมาได้เฮ้ยทุกคนเราวับได้เฉยอะ โอ้ my god มัน Amazing จริงๆไปแล้วนะทุกคน บายบาย ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะบายบาย